สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ พาทุกท่านมายังอำเภอโนนคูณจังหวัด Sisaket นะครับ นี่เป็น บรรยากาศโดยรอบๆของอำเภอโนนคูณจังหวัด Sisaket นะครับก็กำลัง พัฒนากำลังทำถนนนะครับ ทำเป็น เขาเรียกอะไรเกาะกลางถนนนะครับโนนคูณตัวอำเภอจริงๆจะเข้าไปอีกประมาณ5 กิโลเมตรนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไป แต่เป็นแหล่งหรือว่าย่านธุรกิจจะอยู่บริเวณนี้นะครับติดถนนใหญ่นะครับถนนเส้นนี้ ถ้าเข้าไปในตัวอำเภอหน้าที่ว่าการอำเภอ จริงๆแล้วจะไม่เจริญนะครับความเจริญจะกระจุกอยู่ตรงนี้นะครับเป็นย่านธุรกิจของอำเภอโนนคูณจังหวัด Sisaket นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะครับคุณผู้ชมครับนี่คืออำเภอโนนคูณจังหวัด Sisaket นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปดูบรรยากาศนะครับของ อำเภอโนนคูณจังหวัด Sisaket นะครับนี่คือย่านธุรกิจนะครับที่เจริญที่สุดของอำเภอโนนคูณจังหวัด Sisaket ส่วนทางเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับก็จะไปยังศูนย์ราชการนะครับไม่ว่าจะเป็น สถานีตำรวจหน้าที่ว่าการอำเภอแล้วก็โรงพยาบาล ก็จะต้องเข้าไปในซอยนี้นะครับอีกประมาณ 4-5 กิโลนะครับนี่ ก็จะมีป้ายนะครับไปกันทรลมไป Sisaket ได้แล้วก็ไปอำเภอโนนคูณนะครับจะเห็นป้ายนะครับ3 กิโลเมตรนะครับอำเภอโนนคูณนะครับ 3-4 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับบรรยากาศของศูนย์ราชการ ของอำเภอโนนคูณจังหวัด Sisaket นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ผมก็คาดว่านะครับจะมาถึงอำเภอ โนนคูณจังหวัด Sisaket แล้วนะครับตรงนี้สถานีตำรวจนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงนี้เดี๋ยวไปดู บริเวณของ หน้าที่ว่าการนะครับอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะพาขับรถเลยไปดู นี่ก็เป็นศูนย์ราชการของอำเภอตรงนี้เองนะครับหน้าที่ว่าการอำเภอก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลอำเภอโนนคูณนั่นเองนะครับ เลี้ยวเข้าไป500 เมตรนะครับโรงพยาบาล นี่ครับเลี้ยวเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศของอำเภอโนนคูณ จังหวัด Sisaket นะครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับมาที่อำเภอโนนคูณจังหวัด Sisaket นะครับ โรงพยาบาลก็จะเข้าไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเลี้ยวไปดู ที่หน้าที่ว่าการนะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอโนนคูณก็จะเลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือศูนย์ราชการนะครับ แต่ความเจริญร้านค้าหรือว่า ธุรกิจอะไรต่างๆ จะไม่ได้อยู่บริเวณนี้นะครับ จะอยู่ด้านนอกนะครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่นี้นี่คือ หน้าที่ว่าการอำเภอโนนคูณนะครับ จังหวัด Sisaket แล้วข้างๆกันก็เป็น สถานีตำรวจนะครับ ตรงนี้นะครับ หน้าที่ว่าการกับสถานีตำรวจ แล้วก็มีกศนก็จะอยู่ข้างหน้านะครับกศน อำเภอโนนคูณจังหวัด Sisaket นะครับ มีตู้ ATM ของกรุงไทยนะครับ อยู่ตรงหน้าสถานีตำรวจ โนนคูณนะครับ สถานีตำรวจภูธรโนนคูณ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ